คลิปนี้จะเป็นคลิปการสอนทำ CPR ในผู้ใหญ่อย่างกระชับนะครับ หรือการปั๊มหัวใจในผู้ใหญ่นะครับ อันดับแรกเลยเวลาที่เราเจอคนหมดสติเนี่ยนะครับ ก็ให้เราตั้งสติให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาเราเจอสถานการณ์เนี่ยเราอาจจะตกใจได้ ส่วนอย่างที่สองนะครับก็คือการประเมินสิ่งแวดล้อมนะครับ ดูว่ามีความปลอดภัยในนั้นไหมนะครับ สิ่งแวดล้อมที่เราเจออยู่ตรงนั้นอาจจะมีหลายอย่างเกิดขึ้น เช่น อาจจะมีอุบัติเหตุ หรือว่าอาจจะมีไฟฟ้าช็อตอะไรอยู่แถวนั้นนะครับ ก็ให้เราดูก่อนว่าปลอดภัยหรือเปล่า และขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการประเมินนะครับผู้ที่ประสบภัยนะครับ โดยที่เราจะใช้มือของเรานะครับสองข้างตบไปที่บริเวณไหล่นะครับ สามารถตบแรงๆได้เพื่อให้เขาลองดูว่าตื่นไหมนะครับ แล้วก็เรียกด้วยเสียงที่ดังนะครับ เช่นอย่างนี้นะครับ คุณคุณคุณเป็นไงบ้างตื่นอยู่หรือเปล่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูการตอบสนองว่าเขาเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดหมดสตินะครับ เรียกแล้วก็ไม่รู้สึกตัวนะครับ ก็ให้เราทำขั้นตอนต่อไปคือการประกาศนะครับ ประกาศคือหมายถึงว่าให้เราโทรหา หนึ่งหกหกเก้า นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่เป็นเบอร์ของหน่วยฉุกเฉินนะครับของประเทศไทยนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ขอความช่วยเหลือ และระหว่างนั้นเนี่ยถ้ามีคนอยู่รอบข้างก็เรียกให้คนรอบข้างเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือเราด้วยนะครับ โดยที่ขอเครื่อง เอ อี ดี นะครับ หรือเครื่องกระตุกหัวใจนะครับ แล้วก็ให้คนเข้ามาช่วยในการที่จะทำการช่วยปั๊มหัวใจต่อไปนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราโทร หนึ่งหกหกเก้า แล้วเนี่ยก็ให้เราแจ้งนะครับว่าหนึ่งเลยคือชื่อของเรานะครับที่เป็นผู้โทรคือใคร เบอร์โทรศัพท์ที่จะสามารถติดต่อกลับได้นะครับ คือเบอร์อะไรนะครับ สถานที่ที่เราอยู่ตรงนั้นนะครับ เป็นสถานที่ที่ไหนนะครับ โดยแจ้งให้ละเอียดเพื่อที่ว่ารถพยาบาลก็จะได้สามารถมาถึงได้นะครับ ถูกต้อง และก็อย่างสุดท้ายก็คือการแจ้งว่าผู้ประสบภัยเนี่ยกำลังมีอาการเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไงนะครับ เพื่อที่ว่าให้ทางหน่วยฉุกเฉินเข้าใจสถานการณ์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรานะครับเปิด speaker phone หรือว่าเปิดลำโพงของโทรศัพท์นะครับ เพราะส่วนใหญ่แล้ว ก็จะทางหน่วยฉุกเฉินเนี่ยจะสามารถแนะนำเราได้ว่าให้เราทำยังไงต่อไปนะครับ หลังจากที่เราโทรเรียกรถพยาบาลแล้วนะครับ ก็ให้เรากลับมาที่การประเมินต่อไปคือการประเมินการหายใจของผู้ประสบภัยนะครับ โดยที่ให้เราดูว่า ผู้ประสบภัยเนี่ยหนึ่งเลยนะครับกำลังมีการหายใจอยู่ไหมนะครับ ถ้าไม่มีหน้าอกกระเพื่อมนะครับ หรือว่าผู้ป่วยเนี่ยหายใจเฮือกนะครับ หรือว่าที่เรียกว่า gasping นะครับ หรือว่าเราไม่แน่ใจว่าผู้ป่วยกำลังหายใจอยู่ไหมนะครับ ก็ให้ทำการปั๊มหรือว่ากดหน้าอกต่อไปได้เลยนะครับ โดยที่ก่อนที่เราจะกดหน้าอกเนี่ยให้เราเนี่ย ทำให้เราแน่ใจก่อนนะครับว่าผู้ป่วยเนี่ยกำลังนอนอยู่บนพื้นราบ เช่นถ้าผู้ป่วยกำลังนอนอยู่บนเตียง เตียงที่เป็นเตียงนุ่มๆและสามารถยวบได้นะครับ ก็ให้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยมาที่บริเวณพื้นราบและแข็งก่อน แล้วค่อยทำการกดหน้าอกหรือปั๊มหน้าอกต่อไปนะครับ โดยที่การ CPR หรือว่าการกดหน้าอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ เราไม่ได้ต้องใช้การเป่าปากหรือว่าการผายปอดโดยการที่ mouth to mouth แล้วนะครับ ให้เราเริ่มต้นการกดหน้าอกได้เลยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนของการกดหน้าอกหรือว่าที่เรียกว่าการปั๊มเนี่ยนะครับ ก็ให้เราดูนะครับ โดยเริ่มต้นจากที่ว่าเราเปิดเสื้อออกมานะครับ จากเสื้อของผู้ประสบภัยก่อนนะครับ อันนี้ให้เราเปิดให้ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นตำแหน่งที่จะกดหน้าอกได้ชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย จุดที่เรานะครับจะใช้ในการกดหน้าอกนะครับ ก็จะเป็นสิ่งต่อไปที่เราจะดูนะครับ โดยที่จุดที่เราจะกดหน้าอกเนี่ยเราจะดูจากการลากเส้นสองเส้นนะครับ เส้นแรกก็คือเส้นที่ลากจากบริเวณ nipple line หรือว่าราวนมนะครับ จากบริเวณราวนมทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ใช้เส้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นเส้นในการที่ ลากจากเส้นกึ่งกลางลำตัวนะครับ จุดตัดกันอยู่ที่ตรงไหนจะเป็นจุดที่เราจะวางส้นมือนะครับ ลงไปที่บริเวณตรงนั้นนะครับ แล้วเราก็อาจจะใช้มือขวาหรือมือซ้ายก็ได้ตามที่เราถนัดนะครับ วางส้นมือลงไปที่จุดนั้นนะครับ แล้วก็ให้เอาอีกมือหนึ่งเนี่ยในการที่เราประสานลงไปนะครับ กับมือที่เราวางลงไปทีแรก ถ้าประสานไม่ได้ก็อาจจะใช้มือนะครับ วางกดทับกันเฉยๆนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราทำการกดหน้าอกลงไปนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ให้เลือดเนี่ยไหลเวียนไปตามอวัยวะที่สำคัญของร่างกายได้มากที่สุดนะครับ หลังจากนั้นให้เราดูบริเวณศอกนะครับ ศอกเราจะต้องล็อกนะครับ เพื่อให้แขนเนี่ยตรงนะครับ เราจะไม่งอแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าให้เรามีแรงในการกดลงไปเนี่ยในแบบที่เหมาะสม และจุดที่สามที่สำคัญนะครับ ก็ให้เราโน้มตัวเอนลงมาเพื่อที่ว่าให้หัวไหล่ของเราเนี่ยนะครับ อยู่เป็นเส้นตั้งฉาก เก้าสิบ องศากับบริเวณของหน้าอกนะครับ เพื่อให้แรงเนี่ยมีแรงกดที่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะทำการกดหน้าอกโดยที่จังหวะในการกดหน้าอกนะครับ เราจะให้ได้การกดหน้าอกเนี่ยอยู่ในระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ โดยที่เราเล็งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ครั้งต่อนาทีนะครับ ซึ่งถ้าจะ ดูจากเพลงที่หลายๆท่านเนี่ย คุ้นเคยนะครับ จังหวะ หนึ่งร้อยสิบ ครั้งต่อนาทีเนี่ยอาจจะเทียบเท่าได้กับเพลงช้างช้างช้างนะครับที่เรารู้จักกันนะครับ หรือว่าอาจจะมีเพลงสากลบางเพลงนะครับที่ ทุกท่านเนี่ยสามารถใช้เป็นตัวอย่างได้นะครับ นอกเหนือไปจากนั้นนะครับบางท่านอาจจะรู้จัก metronome หรือว่าเครื่องให้จังหวะนะครับในการเล่นดนตรีนะครับก็อาจจะเอาตัวนั้นมาเป็นตัวที่ให้จังหวะได้หรือทุกวันนี้เนี่ยก็จะมีคลิปใน YouTube นะครับที่สามารถเป็นเครื่องให้จังหวะได้ก็สามารถนำมาให้จังหวะได้เช่นเดียวกันนะครับ จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราได้วางมือหรือว่าวางตำแหน่งของส้นมือลงไปแล้วนะครับและ ต่อไปก็เราจะทำการกดหน้าอกกันนะครับซึ่งจังหวะในการกดหน้าอกนะครับเราได้บอกไปแล้วแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่เราจะกดลงไปลึกแค่ไหนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ความลึกประมาณห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็ให้มีจังหวะในการคลายตัวของหน้าอกนะครับที่คลายตัวเต็มที่นะครับเพื่อให้เลือดเนี่ยสามารถไหลเวียนได้ดีนะครับ ตัวอย่างการกดหน้าอกนะครับก็เราจะกดลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้สะโพกนะครับเป็นแกนนะครับในการหมุนของร่างกายของเรานะครับในการกดหน้าอกลงไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับในการที่เราจะปล่อยให้หน้าอกของผู้ประสบภัยเนี่ยคลายตัวนะครับออกมาอย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งเราจะทำแบบนี้นะครับไปประมาณสองนาทีนะครับแล้วก็เราอาจจะหาให้คนรอบข้างนะครับที่จะมาเปลี่ยนตัวกันในการที่จะทำการกดหน้าอกต่อไปเพราะว่าไม่งั้นนะครับถ้าทำคนเดียวนะครับเราอาจจะเหนื่อยแล้วก็หมดแรงแล้วก็ทำให้เราปั๊มหน้าอกเนี่ยหรือกดหน้าอกเนี่ยได้ไม่อย่างอย่างไม่มีประสิทธิภาพนะการกดหน้าอกหรือว่าการปั๊มหัวใจนะครับก็ให้ผู้ที่กำลังทำการกดหน้าอกอยู่เนี่ยกดหน้าอกต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าที่จะมีรถพยาบาลหรือว่าหน่วยกู้ภัยนะครับเข้ามาทำการช่วยเหลือต่อไปนะครับ หรือถ้าสมมุติว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับเช่น สองนาทีแล้วยังต้องทำการกดหน้าอกต่อไปนะครับก็ให้ท่านที่กำลังกดหน้าอกอยู่เนี่ยให้จับเวลาสองนาทีหรือไม่ก็นับครั้งในการกดนะครับสองร้อยครั้งนะครับถ้าถึงสองร้อยครั้งหรือสองนาทีแล้วเนี่ยก็ให้ผลัดเปลี่ยนกับอีกคนหนึ่งนะครับที่จะมาทำการกดหน้าอกเป็นคนต่อไปนะครับผลัดเปลี่ยนกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจะได้ทำการกดหน้าอกได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับและสำหรับท่านที่เรียนผ่านออนไลน์นะครับ ผมขอเน้นย้ำจุดที่อาจจะเป็นจุดที่พบได้บ่อยว่ามีการผิดพลาดนะครับอย่างแรกเลยก็คือ การใช้ส้นมือนะครับที่จะวางลงไปในจุดที่เป็นเส้นตัดระหว่าง ราวนมนะครับเส้นราวนมแล้วก็เส้นกึ่งกลางลำตัวนะครับ การใช้ส้นมือวางลงไปเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับอย่างที่สองก็คือการที่เรา ทำให้ศอกของเราเนี่ยนะครับล็อกแล้วก็เป็นแขนตรงแบบนี้นะครับนะฮะก็เป็นจุดที่สำคัญในการกดหน้าอกนะครับและอย่างที่สามเนี่ยก็คือการที่เราโน้มตัวมาข้างหน้าเพื่อให้ไหล่ของเราเนี่ยนะครับอยู่ตั้งฉากกับบริเวณหน้าอกของผู้ป่วยนะครับให้เป็น เก้าสิบ องศานะครับแล้วกดหน้าอกลงไป จังหวะนะครับก็สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับฝึกกับการที่จะใช้เครื่องให้จังหวะเช่น metronome นะครับหรือว่าเปิดตาม YouTube หรืออินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับเพื่อที่จะหาคลิปเพื่อบอกจังหวะนะครับ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาทีนะครับโดยเล็งไว้ให้อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ ครั้งนะครับต่อนาทีนะครับ และจุดที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความลึกของการกดนะครับที่อยากให้ทุกท่านเนี่ยฝึกกดลึกนะครับประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็ให้หน้าอกมีการคลายตัวนะครับเต็มที่ก่อนที่จะกดครั้งต่อไป โดยที่หุ่นที่ใช้ในการฝึกสำหรับโครงการนี้นะครับก็จะเป็นหุ่นที่เมื่อกดลงไปแล้วเนี่ยจะมีเสียงที่แตกต่างกันระหว่างการกดลงไปได้ลึกพอกับการกดที่เป็นการกดตื้นๆนะครับถ้ากดไปได้ลึกพอเราก็จะได้ยินเสียงแบบประมาณนี้นะครับ จะเป็นเสียงประมาณสองเสียงแต่ว่าถ้าเรากดตื้นๆเนี่ย อาจจะไม่มีเสียงหรือว่าเสียงจะอาจจะออกมาเป็นเบาๆเสียงเดียวแบบนี้นะครับ